จากบริษัท QP Digitech นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะแนะนำเป็นตัวอะไหล่เครื่องพิมพ์ Inkjet นั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่ทางหน้าจอนะคะ ที่เป็นลักษณะสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าฐานยางปาดนั่นเองนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ ลักษณะของตัวฐานยางปาดนี่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป วัสดุผลิตจากพลาสติกนะคะ มีหน้าที่คอยยกยางปาดกับตัวซัปเปอร์นะคะ จะคอยยกขึ้นลงเวลาที่เก็บหัวพิมพ์นั่นเองนะคะสำหรับสำหรับหน้าที่ของเขาก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผลิตจากพลาสติกนะคะ ตัวนี้มีสีดำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านจะไม่เหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ น้ำหนักเบามากๆเลย เพราะว่าทำจากพลาสติกนะคะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเป็นตัวถางยางยางปาดตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามราคามาได้เลยกับพนักงาน QP Digitech นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ QP Digitech นะคะ ทาง Facebook หรือว่าทาง Line นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ทางเรายินดีให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรตัวไหนนะคะ หรือว่าตัวนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย ทางเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ